เรามาถึงบ้านนาเลาใหม่แล้วครับ ครับ อันนี้คือที่พัก บ้านหมอกอรุณครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เจ็ด สอง สี่ ครับ นี่ครับ ถ้าไหนสนใจก็โทร มาหา โฮมสเตย์ได้เลยครับ อันนี้คือบ้านทะเลดาวครับ นี่ครับ วันนี้บ้านว่างครับติดต่อ โทรครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า แปด สอง หนึ่ง สี่ ครับ บ้านทะเลดาวครับ ครับวิวบรรยากาศประมาณนี้ครับ แต่วันนี้ฟ้าปิดนะครับ ถ้าฟ้าเปิดเราก็จะเห็น ดอยหลวงเชียงดาวครับ อันนี้ บ้านหมอกฟ้าครับเนี่ย ก็ติดถนนอย่างนี้ครับ ก็เห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวเหมือนกันครับ แต่อันนี้จะติดถนนครับ นี่ครับเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด สี่ หก แปด สี่ สี่ ครับ บ้านหมอกฟ้าครับ ก็เห็นวิวกันทุกหลังครับ อยู่ที่ท่านไหนชอบแบบไหนก็ เลือก โฮมสเตย์แล้วก็โทรไปจองที่พักได้ครับ ทางนี้มีทางนี้ไปทางไหนบ้าง บ้านโอโซน อะไร บ้านหมอกแสงดาว บ้านหมอกแสงจันทร์ บ้านโอโซนไปทางนี้เดี๋ยวเราไปดูว่ามีบ้านอะไรบ้าง อันนี้มีเซเว่นชุมชนครับตรงนี้ อันนี้อะไร รีซูคาเฟ่ อาหารและเครื่องดื่ม เดินลงไปทางนี้ครับ มันก็มีที่พักเยอะครับ เดี๋ยวเรา รีวิวไปทีละจุดนะครับ อันนี้คือจุดชมวิวที่พักโฮมสเตย์พร้อมอาหาร บ้านแม่เท่าครับโฮมสเตย์ครับ อันนี้เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ หก ครับ ท่านไหนสนใจแบบไหนก็ลอง โทรไปถามที่พักดูนะครับ นี่ครับที่พักก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ จุดชมวิวสายหมอก โฮมสเตย์ครับ มีเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า แปด ครับ ด้านในก็จะเป็น ร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟ โฮมสเตย์น่ารักดีครับ นะครับ โฮมสเตย์ก็น่ารักดีนะครับ นี่ครับบ้านสายหมอกครับ สองหลังนี้สวยครับ นี่ครับลงมาด้านล่างก็จะมีบ้านแสงตะวัน แอดเชียงดาวครับ แล้วมีเบอร์โทรครับ ศูนย์ หก สี่ ห้า สาม เก้า หก เจ็ด สี่ ศูนย์ ครับ และอีกเบอร์ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สาม เจ็ด ครับ น่าจะลงไปด้านล่างนี่ครับ ด้านล่างนี่ก็มีที่พักนี่ครับ จุดชมวิว จุดนี้วิวสวยอยู่นะครับ
ป๊าป๊าหนูหนูจะพยายามเห็นไอ้คนที่โบกมือ
ถึงแล้วบ้านดอยเชียงดาว นี่ครับ บ้านดอยเชียงดาว
สวยจัง ว่าเย็นเย็น
มันเป็นเหล็กเหรอคะ
จับดู
นี่ครับ อันนี้คือรีซูคาเฟ่ครับ คาเฟ่ที่ บ้านนาเลาใหม่ครับ
มีฝาขาเฟ่
นี่ครับ
มีสี
นี่ครับเดินลงมาก็มีอ่ะ บ้านพักม่านหมอกโฮมสเตย์ด้วยครับ แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ แต่มีเบอร์โทรอยู่ครับ เดี๋ยวเรา รีวิวเบอร์โทรไว้ให้ครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สาม สี่ แปด เก้า แปด ครับ นี่ครับเบอร์โทรบ้านหมอกโฮมสเตย์ น่าจะเลี้ยวลงฝั่งทางนี้นะครับ นะครับที่นี่มีไก่ อันนี้เขาเรียกไก่อะไรจอย ไก่แจ้เหรอ ไก่แจ้ เนื้อน่าจะแน่นดีนะครับ
แต่อีแต่อีแต่อี
อันนี้บ้านภูตะวันโฮมสเตย์ ดอยหลวงเชียงดาวนี่ครับ มีสองเบอร์ มี ไอ ดี ไลน์ด้วยครับ เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ครับ และอีกเบอร์หนึ่งศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า ครับ น่าจะอยู่ด้านล่างนะโฮมสเตย์ เนี่ยโฮมสเตย์อยู่ข้างล่างเรียงกันลงไปข้างล่าง ก็วิวถ้าวันไหนที่ไม่มีเมฆหมอกก็ วิวดีนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นดอยหลวงเชียงดาว นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ครับ ที่เราเห็นมีเต็นท์กลางครับ นะครับด้านล่างเห็นเต็นท์มีเต็นท์หนึ่งเต็นท์ครับ อันนี้คืออีกหนึ่งที่พักครับคนภูเขาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สี่ หก แปด หนึ่ง ครับ แล้วก็อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คนภูเขา นี่ครับที่พักก็จะ เห็นวิว ดอยหลวงเชียงดาวเหมือนกันครับ นี่ครับ อันนี้บ้านดอยหมอกครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง สอง ครับ นี่ครับ บ้านดอยหมอก
น้องมาหลบกับทุกคนนะ มาทางนี้ ถ้าไม่โฟวิวมันก็ขึ้นยากอยู่นะ
มันก็จะมีทางลงไปอีกนะครับ ถ้าลงไปนะคือบ้านนับดาว
ขอจับก่อนมัน
ลงไปข้างล่าง
ทำไมไมโลทะลึ่งจัง
มันอุ่น
จับแต่นม
อันนี้เดินลงไปก็เป็น บ้านนับดาวครับ นี่บ้านนับดาว มีเบอร์โทรดูครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง สาม หนึ่ง ครับ นี่ครับ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้คือจะเห็น วิวดอยหลวงเชียงดาวได้ชัดนะครับ ในวันที่ฟ้าเปิด นี่ครับ
เออ ถ้า
นี่ครับ บ้านนับดาวครับ วิวดีนะครับ เพราะว่า ด้านล่างคงจะไม่มีอะไรบังนะครับ ข้างล่าง บ้านนับดาว
เดินนาน
นี่ครับ เส้นนี้ มันจะยังมีโฮมสเตย์อยู่ด้านในอีกนะครับ แต่เราต้องขับเส้นนี้เข้าไปข้างในนู่น ทะลุเข้าไป นู่นครับ มันจะมีที่พักอยู่ข้างในครับ
มาเรา
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามีที่พักอะไรบ้างนะครับ แต่เราไม่ได้ขับรถเข้าไป นี่เรากำลังจะเดินลัดครับ ลัดขึ้นไป
เดี๋ยวพี่ไปนะ
อะไรนะ
ลัดขึ้นไปทางไหนวะจ๊ะเขาบอก
แล้วเสาขึ้นไป
เขาเสาขึ้นไปเลยเนาะ
เราจะไปทะลุระเบียงดาว
ทะลุระเบียงดาว นี่ครับเส้นทางก็จะ
ทำไมมันทานพิสดารจัง
ประมาณนี้ครับ ก็เหนื่อยหน่อย
ของใกล้ดันดีนะมีอันนี้ป้องกันนะฮะ
เส้นทาง
เหนื่อยยัง
ก็ก็ขาหน่อย
ไปดิขึ้นไปดิ
มือ
ไหนขึ้นไปตรงไหนคะ ได้เลย
นี่ครับเราก็ลัดเข้ามา มันก็มีโฮมสเตย์นะ แต่เราไม่รู้ว่ามีโฮมสเตย์ของ เจ้าของท่านไหนครับ นี่ครับเป็นก็เป็น เต็นท์นะครับ นอนเต็นท์ประมาณนี้ครับ ผมแค่ออกมา นี่ครับ เส้นทางลัด ก็ลัดจริงๆอยู่นะครับ แถวก็ ขึ้นเขา นิดหน่อยครับ เรียกร้านอะไรนะ ลืมละ
ดาว
ระเบียงดาวครับ มีร้านคาเฟ่ตรงนี้ นี่ครับถึงแล้ว นี่ครับระเบียงดาว มาโผล่ร้านที่ รายการสรยุทธ์เคยมาจัดรายการเรื่องเล่าเช้านี้ครับนี่ครับ เดินไปครับ นี่ครับทะลุออกมาด้านนอกครับ ถึงแล้ว อันนี้คืออีกที่นะครับ บ้านวิวดอยหลวงครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เก้า แปด สอง เจ็ด สอง ครับ นี่ครับบ้านวิวดอยหลวง ข้างบนก็เป็นโฮมสเตย์ครับ นี่ครับ ขอบคุณที่มาเยือน